เทาทองผ่องอำไพ เราภูมิใจ นาด้วงวิทยา เราเป็นเช่นศูนย์วิชา มุ่งพัฒนาเพื่อเยาวชน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่รั้วเทาทอง โรงเรียนนาด้วงวิทยา
โรงเรียนนาด้วงวิทยา เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ ตั้งอยู่เลขที่ 64 หมู่ 6 ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย มีเนื้อที่ประมาณ 78 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวาครับ กระทรวงศึกษาธิการประกาศตั้งโรงเรียน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาลำดับที่ 18 ของจังหวัดเลย สถาปนาเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2520 คำขวัญโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่อาชีพ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นพญาสัตบรรณ หรือต้นตีนเป็ด เอกลักษณ์ของโรงเรียน คนดีศรีนาด้วง อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุภาพมีน้ำใจ ค่านิยมองค์กร สุภาพนอบน้อม ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนคือ รูปนกพิราบโบยบินภายในวงกลม ปรัชญาของโรงเรียนคือ สุวิชาโน ภวะโหติ แปลว่า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ
สีประจำโรงเรียนนาด้วงวิทยาคือ สีเทา และสีทอง มีพระพุทธรูปหลวงพ่อภูใหญ่ และศาลเจ้าพ่อแสนเมือง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา และเป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวนาด้วงวิทยาค่ะ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 46 คน โรงเรียนนาด้วงวิทยา มีอาคารเรียน อาคารประกอบการ สถานที่ และห้องปฏิบัติการทางการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ อาคารเรียนหลัก 3 หลัง คือ อาคารเรียนภูคร่าว อาคารเรียนภูใหญ่ และอาคารเรียนภูหลาว และยังมีอาคารเรียนวิชาอุตสาหกรรมการงานอาชีพ และอาคารเรียนวิชาดนตรี มีหอประชุมอเนกประสงค์ ลานอเนกประสงค์ สนามกีฬา และโรงอาหารที่สามารถนั่งพร้อมกันได้ถึง 500 ที่นั่ง
โรงเรียนนาด้วงวิทยา มีห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์จำนวน 2 ห้องเรียน ติดตั้งอุปกรณ์ครบครันเท่าทันเทคโนโลยีได้อย่างทันสมัย เพียงพอต่อนักเรียนในการเรียนรู้ มีห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางภาษาไทย ห้องปฏิบัติการทางภาษาต่างประเทศ ห้องเรียนนาฏศิลป์ ห้องเรียนศิลปะ ที่พร้อมใช้นำเสนอความรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างเต็มที่และหลากหลาย และยังมีห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่ครอบคลุมทุกแขนง ทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไป ฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยาด้วยครับ
โรงเรียนนาด้วงวิทยา มีหลักสูตรแผนการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 2 แผนการเรียน ประกอบด้วย แผนการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ แผนการเรียนรู้ทั่วไป โดยแผนการเรียนรู้ทั่วไปจะแยกเน้นออกเป็น 3 แผนก คือ เน้นภาษา เน้นเทคโนโลยี และเน้นอุตสาหกรรม
โรงเรียนนาด้วงวิทยาเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย นอกจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแล้ว ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ได้มีกิจกรรมสำคัญได้แก่ กิจกรรมกีฬาสีเทาทองเกม กิจกรรมวันคริสต์มาส และกิจกรรมการแข่งขันต่างๆของนักเรียนทั้งในและนอกโรงเรียน โรงเรียนนาด้วงวิทยายังให้ความดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านทุนการศึกษา อาทิ โครงการทุนเสมอภาค โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ผลการดำเนินงานของโรงเรียนนาด้วงวิทยา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ได้สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ และได้รับชื่อเสียงในระดับประเทศ ได้แก่ ผลงานภาพปะติด บริษัทสร้างการดี ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ 70 ประจำปี 2565 โรงเรียนนาด้วงวิทยา ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 51 รายการ ประกอบด้วย ระดับเหรียญทอง 38 รายการ ระดับเหรียญเงิน 6 รายการ ระดับเหรียญทองแดง 3 รายการ และได้รับรางวัลเข้าร่วม 4 รายการ ทั้งนี้ทางโรงเรียนนาด้วงวิทยา ยังได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติอีก 5 รายการ ได้แก่ การขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ช่วงชั้นม.4 ถึงม.6 จิตรกรรมไทยสีเอกรงค์ช่วงชั้นม.4 ถึงม.6 การวาดภาพไทยประเพณี ช่วงชั้นม.4 ถึงม.6 การแข่งขันสร้างสรรค์ภาพปะติด ช่วงชั้นม.1 ถึงม.3 และการแข่งขันประดิษฐ์กระทง ดอกไม้ธูปเทียนแพ ช่วงชั้นม.1 ถึงม.3 ผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนาด้วงวิทยา ได้นิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาผลการจัดการเรียนรู้ และเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2565 นี้ ผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนนาด้วงวิทยา ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ดังนี้ รางวัลครูดีศรีเมืองเลย จำนวน 2 ท่าน รางวัลครูดีศรีสมป จังหวัดเลย จำนวน 8 ท่าน และรางวัลโครงการโรงเรียนสุจริต ระดับประเทศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี จำนวน 6 ท่าน จะเห็นได้ว่าผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนาด้วงวิทยา พร้อมที่จะส่งเสริมและเติมเต็มโอกาสให้แก่ผู้เรียนทุกคน ให้เกิดการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ อันนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ และผลผลิตที่ขัดเกลา ภายใต้ชื่อ โรงเรียนนาด้วงวิทยา